สวัสดีครับ BNB Service นะครับ คลิปนี้นะครับเรามาซ่อมตัวiPad Air 1 นะครับ iPad Air 1 ตัวนี้อาการก็คือจะเปิดไม่ติดเลยนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้า จากที่เราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับว่าในส่วนไหนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลาย VCC main นะครับ มีปัญหา นะฮะ เวลาเสียบ supply เครื่องจะร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าส่วนไหนที่ ช็อตอยู่ จากที่เราตรวจเช็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นลาย VCC main ทั้งหมด นะครับ ไล่แล้วเสร็จแล้วจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งช็อตอยู่ นะครับ ตอนนี้หลังจากที่เรา แก้ไข นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า on ได้ไหม จะเป็นอุปกรณ์ข้างๆ IC Power นะครับที่เกิดปัญหา ทำให้เครื่องเนี่ยนะครับ ไม่สามารถ on ได้ ระบบจะ protect ทั้งหมด คลิปส่วนใหญ่ที่เราทำนะครับ จะเป็นคลิปการซ่อมนะครับ ไม่ได้ทำการประกอบเครื่อง เราก็จะให้ดูว่าส่วนไหนที่มีปัญหา จริงๆแล้ว IC Power นะครับของ iPad Air 1 ตัวนี้จะแข็งแรงมาก ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ เราพยายามดูในส่วนของอุปกรณ์อื่นนะครับ ที่มีปัญหา อันนี้หลังจากที่เรา ทำการแก้ไขในส่วนวงจรที่ช็อตแล้วนะครับ เครื่อง ก็จะไม่ช็อตสามารถ on ได้นะครับ ทางร้าน BNB Service นะครับ รับซ่อมสมาร์ทโฟน iPhone iPad นะครับ ในส่วนของ MacBook Pro หรือ iMac นะครับ ร้านจะอยู่รามคำแหง 24 นะครับ กับสาขาพัฒนาการเบอร์โทรนะครับ 086-3199940 นะครับ หรือเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.bbmacservice.com หรือเป็นอาการที่ใกล้เคียงนะครับ หรือว่าในส่วนไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามอาการนะครับ กับราคาของเราได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม